5นี่ สวัสดีพี่น้องชาวยูทูบเบอร์ทั้งลงทั้งหลายทั้งเลทั้งหลวง สวัสดีครับวันนี้เราจะมา เปลี่ยนท่อแล้วเปลี่ยนท่อแล้วมาเบิ่งท่อแม่เฮ้ยเฮ้ยเบิ่งท่อหน่อยเออดูท่อดูตาหน่อยเออ เดี๋ยวผมจะลอง ซิ่งให้ดูสักหนึ่งรอบมึงยืนถ่ายนี่เด้อยืนถ่ายนี่เวลากูเล่นมา มึงก็เอากล้องหมุนตามไปเลยโอเคเนาะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝาก อย่าเพิ่งโอ้ยอย่าเพิ่งฝากเนาะโอ้ยบ้าแล้วกู อ้าวซิกาโดเซวิสนะ เปลี่ยนท่อมามันจะวิ่งไหมดูแล้วพี่น้องเด้อ ก็ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจช่องโด้เซอร์วิสด้วยครับ